ครัวทุลักทุเลสวัสดีครับ วันนี้มาทำเมนูไก่ต้มขมิ้น
ไหนช่วยบอกพี่ทีดูให้ดีๆ
เริ่มต้นจากน้ำเปล่า 1 ถ้วย
ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนขอถ่าย
เกลือป่นครึ่งช้อนชา
ดีๆ 1 2 3 แชะ 1 2
ตะไคร้บุบ
วันก่อน
ข่าซอยและกระเทียมทุบ
นั่งเล่นตัวซับ
หอมแดง ขมิ้น
มองมา
ส้มแขก พอน้ำเดือดใส่เนื้อไก่ วันนี้เลือกใส่เป็นเนื้อสะโพกไก่ มะเขือเทศ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ เพิ่มความจัดจ้านด้วยพริกจินดาบุบ ความหอมอโรมาจากใบมะกรูดฉีก ปรุงรสด้วยน้ำปลาอย่างดี
แฟนกับน้อง
เคี่ยวต่อไปอีกประมาณ 15 นาที
น้องไม่ชอบคนหู
เสร็จแล้วกับเมนู ไก่ต้มขมิ้น ง่ายไหมครับ สดร้อนๆคล่องคลอมาก
พี่ไม่
ขอบคุณที่ติดตามและรับชม
ใส่น้อง
ครัวทุลักทุเลสวัสดีครับ
จบที่ปากพึ่งที่หูแต่พี่